สวัสดีครับ Max Car หนึ่งหกแปดนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมท่านเข้าสู่ YouTube Channel Max Car หนึ่งหกแปด ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมใน Channel นี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถ สอง คันที่ ต้องบอกว่าคนที่จะซื้อ Ford เนี่ยถ้าเป็น Everest ต้องเปรียบเทียบทั้ง สอง รุ่นนี้ อย่างแน่นอนนะครับ ขวามือผมเนี่ยคือ Everest titanium ซ้ายมือเนี่ยคือ Everest ตัว Wildtrak นั่นเองนะครับ ซึ่ง สอง คันนี้ราคานะครับ วันนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอันนี้อยู่คือเดือนธันวาคมนะครับ ซึ่งปี หกหก เนี่ยราคาเนี่ยยังไม่ปรับขึ้นนะ ถ้าคุณผู้ชมมาดูคลิปในปี หกเจ็ด แล้ว ราคาจะไม่ใช่ราคาที่ผมบอกวันนี้นะนะครับ ซึ่งราคาที่ผมบอกคุณผู้ชมในวันนี้ ตอนนี้ถ้าเป็นตัว Wildtrak หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท แต่ถ้าเป็นตัว ขวามือผม titanium ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท แต่ถ้าคุณผู้ชมดูอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ มันจะไม่ใช่ราคาที่ผมบอกเลยนะครับเนาะเนาะเดี๋ยวหาว่าลงราคาทำไมลงราคาไม่ตรงนะครับ เบื้องต้นทั้งสองคันนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลยนะครับ เครื่องยนต์เหมือนกันหมดนะคุณผู้ชมไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูทั้งสองคันนะครับ มันไม่มีอะไรที่จะต่างกันทั้งนั้น ราคาเนี่ย Wildtrak ก็จะแพงกว่าด้วยนะครับ แต่ว่าแพงแค่ในเรื่องของการ ดีไซน์อะไรแค่นั้นเอง มาดูกันตัวอ่ะ Wildtrak อ่ะลองดูนะ ว่าเหมือนกันจริงหรือเปล่านะครับนะ โช้คเนี่ยเราติดตั้งเพิ่มนะครับ ซึ่งโช้คจากโรงงานเนี่ยไม่มีนะครับ จะมีแค่ฝาค้ำอะไรอย่างนี้ นี่คือเราติดตั้งเพิ่มขึ้นมาให้อ่ะ เครื่องยนต์เหมือนกันทุกอย่างทุกอนูเลยนะครับ ไม่มีอันไหนที่มันแตกต่างกัน เหมือนกันหมด อ่ะ เหมือนกันหมด โช้คฝากระโปรงไม่มีเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเราติดตั้งให้นะที่ผมบอกว่าอ๋อแล้วก็ผมเนี่ยนะครับ ก็คือติดตั้งให้ทุกคันเลย เครื่องเหมือนกันทุกชิ้นส่วนเลยนะนะครับ ก็ไม่ขอดูคันนี้แล้วกันเพราะมันเหมือนกันเลยนะ ไปดูคันนี้ เครื่องยนต์ สองพัน นะครับ ให้กำลังแรงม้าที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตัน มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ สิบ speed e-shifter ที่เราเรียกว่าเป็นเกียร์ไฟฟ้านั่นแหละ ซึ่งไอเกียร์เนี่ยความพิเศษมันคือยังไง มันสามารถเข้าเกียร์เองได้นะ เวลาที่เรามีการถอยจอดอัตโนมัติ ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ก็สามารถถอยจอดอัตโนมัติได้เหมือนกันทั้งคู่ จึงต้องเป็นเกียร์ e-shifter ก็คือเกียร์อันเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่คุณผู้ชมเคยเห็นอยู่ใน Ford Raptor อยู่ใน Everest อยู่ใน Stormtrak เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเกียร์ตัวนี้ ประกอบกับตัวนี้นะครับ เป็นเทอร์โบคู่ก็เลยมี แรงม้าที่ สองร้อยสิบ แรงม้าทั้งคู่ ซึ่งของ Ford เนี่ยแบ่งแยกเทอร์โบถ้าเป็นเฉพาะเครื่องดีเซลเนี่ยจะมีทั้งหมดก็คือ สาม ตัวนะไอ้สองตัว มีเทอร์โบเดี่ยวแล้วก็เทอร์โบคู่ถูกไหมครับ ซึ่งเทอร์โบเดี่ยวเนี่ยก็อยู่ใน Everest ที่เป็น Everest สิบ Everest Sport ให้กำลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กับเกียร์อัตโนมัติ หก speed เท่านั้น แต่เมื่อไหร่ที่จับเทอร์โบคู่เข้ามาแล้วเนี่ยม้าเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสิบ ม้า แรง torque เพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยมา ห้าร้อย torque ใช่ไหมครับ แล้วก็เกียร์เพิ่มขึ้นเป็น สิบ เกียร์นั่นเอง หม้อน้ำและพัดลมเนี่ยเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ไม่มี สายพานมูเล่มากั้นตรงนี้นะครับ เครื่องยนต์เป็น Direct Injection หัว ฉีดแบบ สี่ สูบเหมือนกันนะครับ มีตัวโฟมเนี่ย ซับเสียงแล้วก็เขาเรียกว่าซับความร้อนด้วยทำให้มันไม่มีความร้อนในห้องเครื่องมากมายนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม หรือแบตเตอรี่เจลที่เราเรียกกันนั่นแหละ ซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้ถามว่าข้อดีมันคือยังไงนะครับ ข้อดีมันเนี่ย มันแบตเตอรี่ที่เมื่อเราเอาไปออฟโรดในพื้นผิวที่ไม่เท่ากัน มีการเอียงขวาขึ้นมาเอียงซ้ายขึ้น ของเหลวที่อยู่ด้านในเนี่ยมันจะไม่หล่นออกมาไปโดนชิ้นส่วนอื่นทำให้เกิดความเสียหายกับตัวรถยนต์ของเรานั่นเองนะครับ เทอร์โบเป็นเทอร์โบ แปรผันแบบ สอง ลูกนะครับ ควบคุมการทำงานด้วย step motor ซึ่งเทอร์โบที่มันเป็น รถประเทศไทยที่ขายอยู่เนี่ยก็จะมี step motor แล้วก็เป็นกระป๋อง wastegate นะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน step motor เนี่ยข้อดีคือยังไง ข้อดี step motor คือ เมื่อเราเหยียบคันเร่งไปนะครับ รถเนี่ยมันจะพุ่งไปได้เร็วมาก คือเอาง่ายๆเทอร์โบเปิดตามรอบคันเร่งของเราเลยนะครับ แต่แต่ข้อเสียมันคือยังไง ข้อเสียคือมันไม่ดึงลึก คือเทอร์โบไม่เปิดลึก ถ้าภาษารถแต่งเขาเรียกว่า boost boost เยอะนะ boost ไม่เยอะนะครับ คือดึงไม่ลึก ข้อเสียคือมันก็ตกแรงตกปลายนะ สักประมาณสักร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบเนี่ยก็เริ่มตกแล้ว แต่ถ้าเป็นบางรุ่นบางยี่ห้อนะเขาวิ่งกันความเร็วระดับมันก็ยังวิ่งอัดกันได้อยู่ถามว่าการใช้งานจริงๆ จะมีใครที่จะเหยียบร้อยเจ็ดร้อยแปดตลอดเวลาก็ไม่มี เราก็ต้องการรถที่เน้นรอบต้นรอบกลางที่ชัดเจนมากกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็เบรกเนี่ยเป็น electronic brake booster คือเป็นเบรกไฟฟ้า ถ้านึกไม่ออกมาดูตรงนี้ครับ เบรกไฟฟ้าเนี่ยจะไม่เหมือนกับเบรกปั๊ม เพราะว่าไม่มีตัวปั๊มน้ำมันเนี่ยที่เป็นคอยดึงแรงดันตัวเบรกน้ำมันเบรกขึ้นมา ถ้าเรามาเหยียบกันดูอย่างเงี้ยตอนรถไม่สตาร์ทเนี่ยถ้าเป็นเบรกไฟฟ้าเนี่ยเราเหยียบไปยังไงก็แล้วแต่ มันก็ไม่มีทางที่จะเบรกจะแข็งถูกไหมครับ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้ถูกสูบขึ้นไปตามเป็นปั๊มเบรกที่เป็นน้ำมันนะครับ ข้อดีของเบรกไฟฟ้าคืออะไรนะครับทำให้การจ่ายน้ำมันเนี่ย มันเสถียรมากยิ่งขึ้นตามโหมดที่ขับขี่ เพราะว่าเอเวอเรสต์เนี่ยหรือฟอร์ดทุกรุ่นที่มีเบรกไฟฟ้าตัวนี้อย่าง Wildtrak อย่างเงี้ย เขาเป็นคันเร่งไฟฟ้าอยู่แล้ว เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้ว แล้วก็มีโหมดการขี่ให้เลือกเช่น โหมดโคลนร่อง โหมดทะเลทราย โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่นนะครับ การจ่ายน้ำมันเบรกเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันในแต่ละโหมด มีการฉีดน้ำมันน้อยน้ำมันมากก็แล้วแต่โหมดที่เราเลือกใช้นั่นเองนะครับ ด้านหน้าของ Everest เนี่ยคันนี้เราทำการเปลี่ยนมาแล้ว เราเปลี่ยนจากหน้าเป็นตัว เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้นะครับ ก็แค่เพื่อความสวยงามไม่มีแค่อะไรหรอกครับ ความสวยงามล้วนๆ ไม่มีว่าเปลี่ยนแล้วดีขึ้นรถแรงขึ้นไม่มีนะครับ เปลี่ยนแค่ความชอบของลูกค้าเท่านั้น ลูกค้าก็อาจจะอยากได้หน้าประมาณนี้นั่นเองนะครับ ตัวฉีดน้ำข้างหน้ากับกล้อง สามหกศูนย์ เนี่ยที่มีรอบรถก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เราไม่ได้ทำการตัดต่อสายไฟอะไรออกเลย ถ้าคุณผู้ชมเคยเข้าไปดูในเพจ Max Car หนึ่งหกแปด เนี่ยเจนตอนที่ผมไปรีวิวตัวนี้อยู่ว่า ตอนที่เราใส่เนี่ยเราไม่ได้มีการตัดสายไฟแรงสิ้นนะนะครับ บอกเลยว่าไม่มีการยุ่งสายไฟรถทั้งสิ้นเลยนะครับ ด้านหน้ามีเรดาร์อยู่ตรงนี้ เรดาร์เนี่ยทำงานควบคู่กับเบรกไฟฟ้าด้วย ควบคู่กับตัว Adaptive Cruise Control ที่ให้ขับเองเบรกเอง รักษาระยะห่างเองและตรงนี้ยังมี Lane Centering ก็คือเมื่อเรามีการออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจหรือไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยรถจะถูกดึงกลับมาให้อยู่ในเลนเหมือนเดิม แต่ การทำงานของตัวนี้ก็มีข้อแม้นะครับ ต้องมีเส้นปรุที่ชัดเจนด้วย ไม่ใช่ว่าถนนอย่างเดียวไม่มีเส้นประอะไรเลย จะให้ระบบนี้ทำงานไม่ทำงานนะครับ ต้องมีเส้นปรุเส้นปะไว้ทำงานด้วย เซ็นเซอร์หน้านะครับยังมีอยู่เหมือนเดิมมีทั้งหมด หก จุดนะสำหรับตัว titanium และตัว Wildtrak มีเหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่ สอง คันนี้ที่ไม่เหมือนกันน่ะ มันเป็นแค่เพียงชุดแต่งนะครับที่ไม่เหมือนกัน คือคันนี้นะครับเรามีการเขาเรียกว่าพ่นลงไปบริเวณนี้ให้มันเป็นสีแบบออกดำๆนะครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็จะมาคล้ายๆกับเป็นออกมาประมาณอย่างนี้นะครับนะประมาณนี้ นี่ ที่เราทำมา แต่ถ้าดูดีๆสังเกตดีๆนะ จะเห็นว่าชุดแต่งที่ทำเนี่ยเราแปลงขึ้นมาเป็น Raptor นะครับนะเราไม่ต้องไปสนใจตรงนั้น คือเราแปลงแค่แปลงหน้ามันให้เป็น Raptor แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งความต่างของตัว Raptor กับตัว Everest หรือตัว Wildtrak ต่างตรงไหนนะครับ มันต่างแค่กระจังหน้าครับ ตัว F จะมีความใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองเห็นไหม F คันนู้นจะดูเล็กๆนะ ความใหญ่ไม่เท่ากันนะ ก็อยู่ที่ความชอบของลูกค้านะ ชอบใครชอบมันว่าจะแต่งหน้าแต่งตาเป็นยังไง แต่งมาแล้วไม่ต่างกันครับนะครับ ถ้าผมมีเงินนะ จริงๆ ผมเลือกเลยไหมผมเลือก titanium นะครับ เพราะว่ามันก็ ถ้าจะเอามาแต่งจริงๆอ่ะนะครับ มันมีความที่เรียกว่าเป็นความหรูหรานะ แต่ถ้าคุณผู้ชมชอบ Wildtrak Wildtrak คือมันเป็นรถที่ จะเรียกว่าอะไร มันมันมันดูแบบมีความสปอร์ตดุดันนะครับ เพราะว่าอะไรที่มีมาให้เนี่ยเป็นสีดำมาให้หมดเลยเห็นไหม อันนี้จะมีความ luxury นิดนึง เป็นสีเงินเงินแบบนี้ ซึ่งสนิมไม่กินแน่นอน เพราะว่ามันเป็นของแท้นะ สนิมไม่มีกินนะครับ มือเปิดก็จะเป็นสีเงินเงิน แต่ถ้าเป็น Wildtrak เป็นไงนะครับ ก็ออกมาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะราวหลังคาไม่เหมือนกันอีก Wildtrak ก็จะดู มีรูร่องๆตรงนี้ให้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Everest Titanium ก็จะ ไม่มีร่องๆตรงรูให้ ราคาห่างกันเท่าไหร่นะ ราคาเนี่ยตอนนี้ ห่างกันอยู่ สี่หมื่นแปดพัน นะ ลองคิดดูว่าเงิน สี่หมื่นแปดพัน เนี่ยจะเอา titanium หรือเอา Everest มันมันคุ้มกันไหมนะครับ ราคาที่แจ้งให้ทราบนะครับ ห่างกันอยู่ สี่หมื่นแปดพัน บาท ก็อยู่ที่ดุลยพินิจของคุณผู้ชมว่าจะเลือกเป็น Everest Titanium ที่เป็น Everest มาตั้งแต่เกิดเลยนะ กับรุ่นที่เพิ่งทำมาเป็นพิเศษคือ Everest Wildtrak นะครับ ซึ่งอาจจะมี รูปลักษณ์หน้าตาที่คล้ายกับรถ Ranger Wildtrak ของเรานะ ก็มีรุ่นให้ลูกค้าเลือกกันแหละ แต่ถามว่าเงิน สี่หมื่นแปดพัน เนี่ย สำหรับคนซื้อรถรุ่นนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะนะครับว่ามันจะจะต่างกันเอาจริงๆที่ผมเคยขายรถมาในในบรรดาทั้ง Everest Titanium ทั้ง Wildtrak เนี่ยลูกค้าก็ซื้อทั้งสองรุ่นนี่แหละ บางคนก็ไม่ได้เอา Wildtrak เพราะว่ามันรอนาน ก็ไปเอา Everest Titanium นะครับก็แต่งมามันก็มีความดุดันเหมือนกันนะครับ มีความ luxury ปนๆอยู่ในตัวนะก็มีสีสันขึ้นมานิดนึง พอจะมีอะไรเงินเงินให้เราเห็นบ้างนะครับ บันไดก็ดูเหมือนเหมือนกันทั้งหมดนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากช่วงล่างข้างหลังนะครับก็เป็นวัดลิงก์ซึ่งวัดลิงก์เนี่ยเป็นช่วงล่างที่จะเรียกว่าเป็นช่วงล่างที่แบบ ผมว่าสุดแล้วนะครับในรถราคาไม่เกินสองล้านเนี่ยแล้วให้มาขนาดนี้นะครับ พอๆรถยุโรปราคา สี่ห้า ล้านเลยที่มีช่วงล่างแบบนี้มาให้ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับสปอยเลอร์นะครับก็เป็นเหมือนกันนะครับด้านหลัง เหมือนกันทุกอย่างเซ็นเซอร์มีหกจุดเหมือนกันมีระบบ kick sensor คือเตะเปิดมีให้เหมือนกันหมดนะครับสำหรับ Everest ตัว titanium และก็ตัว Wildtrak ทีนี้นะครับ ฝาท้ายแหละเหมือนกันไหมมาดู เป็นการปรับโดยการใช้ตัวไอ้นี่เหมือนกันไฟฟ้าถูกไหมครับปรับไฟฟ้าเพื่อให้มันยกขึ้นมาได้แบบนี้ก็มีให้เหมือนกันนะครับสำหรับตัว Everest Wildtrak และก็ titanium ทีนี้แตกต่างกันตรงไหนล่ะนะครับแตกต่างตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าต่างตรงไหน สิ่งที่แตกต่างจริงๆของ Everest titanium และ Wildtrak เอาแบบหลักๆเลยนะด้านในนะครับ ด้านในเนี่ยนะครับถ้าเรามาดูด้านในของตัว Everest Wildtrak นะ Wildtrak เนี่ยนะครับจะมีความพิเศษที่ว่าเป็นเบาะสีส้ม พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสีส้ม อย่างนี้นะครับไฟห้องโดยสารนะมีเหมือนกันสามารถเปิดและปิดได้เลือกได้เหมือนกันหน้าจอคนขับเนี่ยเหมือนกันเลยหน้าจอตรงอันนี้ก็เป็นสิบสองนิ้วเหมือนกันไม่ต่างกันเลยนะครับเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเลยนะครับ ต่างแค่เบาะนะคุณผู้ชมจะไม่ได้ต่างแค่เบาะไฟฟ้าเหมือนกันถุงลมนิรภัยเจ็ดลูกมีให้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมาดูอ่า titanium เป็นไงเข้ามาจะดู luxury หน่อยเพราะไม่มีไม่มีสีส้มไม่มีอะไรติดเป็นเบาะหนังดำด้ายขาวๆดำๆอย่างเงี้ยนะ เหมือนกันเลยนะครับโหมดขับเคลื่อนก็เหมือนกัน สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล มีให้เหมือนกัน Moonroof Panoramic Moonroof หรือตัวไอดูดาวอ่ะก็มีให้เหมือนกันหลังคา Sunroof Moonroof มีให้เหมือนกันอันนี้ก็อยู่ที่ ผู้ชมและว่าชอบอันไหนนะครับ ขอบประตูอ่ะมาดูขอบประตูนี่เป็นเงินเงินอย่างนี้เห็นไหมถ้าเป็น Everest Wildtrak เนี่ยมันจะเป็นขอบประตูที่เป็นสีดำๆมาแบบนี้นะครับ นะ เนี่ยมันก็อยู่ที่คุณผู้ชมนะนะครับว่า เราชอบประมาณไหนนะครับฟังก์ชันการใช้งานล่ะมาดูซิ เหมือนกันไหมเหมือนกันหมดนะครับ ฟังก์ชันเหมือนกันหมดเกียร์เป็นเกียร์เล็กๆแบบนี้ที่ผมเรียกว่า e-shifter นะครับมีให้เหมือนกันเลยที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายก็มีมาให้นะครับโหมดขับขี่ สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล มีมาให้สามารถเลือกหมุนปรับโหมดได้เป็นโหมดฝนตกถนนลื่นนะฮะโหมดลากพ่วงโหมดโคลนล่องโหมดวิ่งในทรายมีให้หมดเลยนะครับเอเวอเรสต์ตัวนี้แล้วไฟตรงนี้สามารถปิดได้นะถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบเนี่ยมันปิดได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าติดตลอดนะบางรุ่นบางยี่ห้อติดตลอดนะนะครับเวลาที่เราขับรถเนี่ยอ่ะมาดู titanium หน่อยนะครับ titanium ล่ะเหมือนกันไหมหน้าจงหน้าจออะไรเหมือนกันทุกอย่างหรือเปล่าเหมือนกันหมดนะครับ ระบบเปิดไฟสูงออโต้มีเหมือนกันหมด ไฟหน้าเป็น biometric แอล อี ดี เหมือนกัน นี่เข้ามาเหมือนกันเลยนะครับ สตาร์ทเครื่องขึ้นมาหน้าจออะไรก็เหมือนหมดซึ่งหน้าจอ Everest เนี่ยจะแตกต่างกับพวก Wildtrak ที่เป็นกระบะนะครับ คือมันจะมีบอกน้ำมันเหลือเท่าไหร่มี น้ำมันเครื่องอุณหภูมิเท่าไหร่น้ำมันเกียร์เท่าไหร่นะครับหน้าจอนะครับใหญ่ขนาดนี้สิบสองนิ้วเป็นของคุณนะนะครับมีให้เลยแล้วก็ตัว ฟังก์ชันพวงมาลัยก็เหมือนกันอ่ะนะครับแต่แค่มันไม่ใช่ด้ายส้มไงนะครับพวงมาลัยมันไม่มีด้ายส้ม ไม่ใช่ด้ายส้มตรงนี้ไม่มีนะครับไม่เป็นด้ายส้มไม่เป็นด้ายสีส้มโหมดขับขี่มีให้เวลาเราหมุนนะอ่ะเราหมุนไปนะครับหมุนไปที่โหมด ถนนลื่นมันก็จะเปลี่ยนเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อให้อัตโนมัติเลยคุณผู้ชม ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ขับอย่างเดียวและที่ผมบอกว่าพวงมาลัยเนี่ยเขาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าคันเร่งไฟฟ้าคือยังไงนะครับ ก็คือ เมื่อเราเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดถนนลื่นหรือโหมดลากพ่วงโหมดทรายเนี่ย พวงมาลัยทุกโหมดต่างกันหมดเลยนะหมุนต่างกันหมดคันเร่งต่างกันนะครับระบบเบรกต่างกันบางโหมดพวงมาลัยก็จะหนักและหน่วงขึ้นนะครับเพราะเขาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วถึงบอกว่า Ford เนี่ยทำได้แบบนี้เพียงแบรนด์เดียวนะใน range ราคาไม่เกินนี้นะครับท่านบางค่ายก็มีแค่ Eco Mode Power Mode ให้เลือกนะครับเพราะมีแค่นั้นเพราะว่าไม่สามารถจะเปลี่ยนอัตราการเปลี่ยนคันเร่งจากเท้าได้หรือพวงมาลัยให้เปลี่ยนไปได้นะครับเพราะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเองนะครับระบบ Adaptive Cruise Control มีถึงจุดหยุดนิ่งนะก็คือขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองเนี่ยถึงจุดหยุดนิ่งเลยติดไฟแดงไม่เกินสามวิออกตัวให้เองถ้าเกินเนี่ยออกตัวก็ต้องเหยียบคันเร่งออกไปนะครับสำหรับตัวนี้ Moonroof มีให้เรียบร้อยเนี่ยเบาะไฟฟ้าครบหมดนะครับก็เอาจริงมันคือสองรุ่นยอดฮิตแหละที่คุณผู้ชมหลายๆคนที่เขาต้องการเลือกซื้อ แล้วเวลาจะเลือกซื้อเอเวอเรสต์เนี่ย ก็ คนในครอบครัวเนี่ยก็เถียงกันเป็นแค่สองรุ่นนี้ว่าจะ Wildtrak ดีหรือว่า titanium ดีนะครับและคุณผู้ชมนะครับอยากได้รถรุ่นไหนระหว่าง Everest wildtrak และ titanium ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเรื่องงบการซื้อสดหรือการแต่งรถจะใส่เบรก Brembo หรือเปลี่ยนเป็นล้ออะไรแล้วแต่นะครับสนใจมาปรึกษากันได้ที่เบอร์โทรด้านล่างหรือ ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ Max Car หนึ่งแปด ใน Facebook ด้วยเพื่อไปดูอัปเดตที่เวลาผมไปส่งมอบรถนะหรือมีไลฟ์สดให้ดูมีรูปภาพให้ดูเวลาตกแต่งรถสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ